ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์
ส่งท้ายช่วงนี้นะคะไปดูเรื่อง Side Story กันบ้างค่ะยังเป็นเรื่องราวของกองเชียร์หรือว่านักกีฬาคนที่สิบสองในสนามนะคะเป็นกองเชียร์ที่ชื่อว่า DRUMZEED ค่ะ
ตัวตนของกลุ่ม DRUMZEED จริงๆ คือเป็นข้าราชการของกองดุริยางค์ทหารอากาศครับภารกิจหลักจริงๆของกลุ่ม DRUMZEED คืองานในกองทัพอากาศครับจนกระทั่งได้ไปโชว์ที่สโมสร Air Force แล้วก็ได้มีแนวทางของกลุ่มเชียร์ไทยมาเชิญชวนครับให้ให้ไปร่วมเชียร์บอลไทยก็เลยลองไปดูพอลองเสร็จปั๊บมันก็เกิดความชอบครับหน่วยงานต้นสังกัดก็สนับสนุนเรื่องอุปกรณ์ใช้เชียร์ฟุตบอลไทย
ในส่วนของการสนับสนุนนะครับทางหน่วยเองก็สนับสนุนในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องดนตรีต่างๆที่จะใช้ในการเชียร์ของเขาส่วนสำหรับผลที่ได้รับกลับมานะครับก็คงจะเป็นในเรื่องที่น้องๆเข้าไปสร้างชื่อเสียงในการที่ไปแสดงไปร่วมเชียร์เป็นชื่อเสียงที่ดีนำชื่อเสียงมาสู่กองทัพแล้วก็กองดุริยางค์อยู่แล้วครับ
ตอนแรก DRUMZEED เนี่ย seed มาจากคำว่าเมล็ดพันธุ์พืชเสร็จแล้วเราคิดว่าการตีกลองมันมันนั้นมีความสนุกสนานแล้วก็ก็เลยเปลี่ยนเป็นซีดซาร์ครับตีกลองแบบซีดซาร์ที่มาที่ไปของกลอง DRUMZEED เนี่ยเราเริ่มต้นแค่สี่ใบหลังจากนั้นมาเรานำถังเนี่ยมาลองขยายขยายขยายดูจนมันครบเราก็เลยลองนำมาทาสีดูตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจะทำเป็นคำว่าไทยแลนด์ แต่พอทำเสร็จปั๊บเนี่ยมันเป็นธงชาติอยู่แล้วเสร็จแล้วผมก็เลยคิดใหม่ว่าจะทำไงให้คนรู้จัก DRUMZEED ได้มากขึ้นผมก็เลยเขียนคำว่า DRUMZEED เข้าไปในถังนั้นแล้วก็เรียงกันแล้วไปสนามฟุตบอลคนก็เลยรู้จัก DRUMZEED จากถังตัวนั้นครับจุดเด่นของ DRUMZEED คือความสนุกสนานในการเชียร์และการตีกลองครับเวลาเชียร์เนี่ยทุกคนของ DRUMZEED เนี่ยจะเป็นใจเดียวกันครับแล้วก็ช่วยกันช่วยกันตีกลองออกมาแบบจากใจครับ สำหรับวันนี้พวกเรา DRUMZEED มีโชว์สุดพิเศษให้กับแฟนรายการไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์จะเป็นยังไงไปชมกันครับ
ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์